สวัสดีครับ ที่นี่บ้านสวนกำนันบีนะครับสวกเครือข่ายตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลท่าหลวงนะครับ มีพื้นที่โดยประมาณอ่าประมาณหนึ่งไร่นะครับ ก็ที่นี่นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน เพราะว่าเราเน้นการปลูกผักปลูกพืชสมุนไพรปลอดสารพิษนะครับ ให้กับคนในชุมชนได้มาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นสถานที่เรียนรู้ให้กับน้องๆนักเรียน หรือทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ เพื่อนำไปต่อยอดหรือเป็นนำไปเรียกว่า ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในครอบครัวของของตัวท่านเองได้นะครับ กำนันกรณิศรใจบุตรนะครับ หรือกำนันบีนะครับ เป็นกำนันตำบลท่าหลวงนะครับ ส่วนแนวความคิดที่มาทำพืชผักสวนครัวหรือพืชผักปลูกสมุนไพรหรือปลอดสารพิษเนี่ยคือแนวความคิดมาจากแม่ผมนะครับ ตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องเดินตามในหลวงนะครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจะทำยังไงก็ได้ให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในชุมชนได้มาเรียนรู้นะครับ ก็เริ่มจากการปลูกผัก สมุนไพรเพราะมันเป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานะครับ แล้วโดยพื้นที่ของเราเนี่ยในตำบลท่าหลวงส่วนมากจะมีเกษตรกรเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็เลยเริ่มจากการปลูกผักแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นะครับทำไงก็ได้ให้กับคนในในชุมชนเราเนี่ยได้รับประทานผักพืชสมุนไพรที่มันปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็โดยการเรียนรู้การทำดินเอง การทำปุ๋ยหมักเอง การทำน้ำหมักเองนะครับทำทุกขั้นตอนเราทำเองหมดเลยนะครับ โดยที่นี่ได้รับเรื่องมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรด้วยครับ
การให้บริการของบ้านสวนกำนันบี มีการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยี รวมถึงการจัดงาน Field Day ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ และผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเกษตรให้กับคนในชุมชน และร่วมกับหน่วยงานภาคีในการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคการเกษตรของชุมชน ในส่วนกิจกรรมของบ้านสวนกำนันบี มีการดำเนินการสอดคล้องกับ บี ซี จี Model โดยเริ่มจากตัว บี มีการเลือกใช้พันธุ์ดี และมีการผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี และสามารถขยายผลต่อไปได้ให้กับชุมชนและผู้ที่สนใจ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต ทั้งในรูปแบบของการปลูกผักยกแคร่เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม และระบบน้ำอัจฉริยะเพื่อลดแรงงานคนและเวลาในการปฏิบัติงาน การส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชน โดยมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคเอง และสามารถต่อยอดเป็นรายได้ โดยยึดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยังมีการใช้สื่อออนไลน์ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ แนะนำให้ศูนย์เป็นที่รู้จัก โดยมีการสร้าง branding ในชื่อของบ้านสวนกำนันบี ต่อมาที่ตัว C Circular มีการทำคอนโดผักรักโลก เพื่อลดขยะในครัวเรือน การทำปุ๋ยหมักดินปลูกเพื่อแก้ไขปัญหาพวกเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และมีการนำวัสดุเหลือใช้นำกลับมาปลูกผักใหม่ เช่นยางรถยนต์ ท่อ พี วี ซี เศษไม้ แม้กระทั่งขวดน้ำ การนำเศษผักที่เหลือจากการคัดขายมาเป็นอาหารสัตว์ และรวมถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากฟางข้าวให้เป็นภาชนะ และเห็ดฟางตะกร้า สุดท้ายที่ตัว G Green Economy มีการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการลดการใช้สารเคมี และปุ๋ยเคมี เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้ผลิตและผู้บริโภค และมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยมีการเชื่อมโยงกับเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรรวมถึงศูนย์เรียนรู้ต่างๆในพื้นที่ และผู้ประกอบการ โดยภายในสวนก็จะมีการให้บริการคาเฟ่ในนามของบ้านป่าคาเฟ่ และมีการขยายผลให้กับชุมชนในรูปแบบบ้านวัดโรงเรียน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชนต่อไป
นะครับที่นี่นะครับเป็นสถานที่นะครับศูนย์เรียนรู้ในด้านของการปลูกผักสมุนไพรนะครับได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ท่านใดรักสุขภาพก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับนอกจากจะเป็นสถานที่ที่ปลูกผักแล้วนะครับก็ยังมีคาเฟ่เล็กๆนะครับอยู่ที่ริมแม่น้ำป่าสักชื่อว่าบ้านป่าคาเฟ่ก็ยังมีเครื่องดื่มบริการมีอาหารไว้บริการนะครับก็สนใจก็มาท่องเที่ยวได้ นอกจากจะมีบ้านป่าคาเฟ่แล้วบ้านสวนนบีแล้วนะครับในพื้นที่ก็ยังมีวัดสตือนะครับสำหรับผู้ที่ที่สนใจที่จะนมัสการไหว้พระนะครับมีวัดบึงรัชวันนะครับก็เป็นไฮไลท์ของตำบลท่าหลวงเรา หรือท่านใดที่จะไปเรียนรู้ในด้านการเกษตรก็ยังมีสปกเครือข่ายของอำเภอท่าเรือเราอยู่ทุกตำบลนะครับก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับมาท่องเที่ยวที่ตำบลท่าหลวงเรานะครับ